ครับก็ จากอาทิตย์ที่แล้วที่ อบรม FEC นะครับ Further Education Course ที่เป็นการอบรมวิทยากร ที่จะไปออกไปอบรมโค้ชนะครับ 1 สัปดาห์ ก็เลยมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง เพราะว่ามันมีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับ เพราะการอบรมครั้งนี้มันจะเป็นการปรับหลักสูตรของ การอบรม C License ด้วยส่วนหนึ่ง ซึ่งการปรับหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการ ปรับให้มันดีขึ้นนะครับสำหรับคอร์สที่กำลังจะมาถึง ก็และให้ทันสมัยด้วยตรงนี้คือจุดสำคัญ เพราะตอนนี้ก็เราใช้หลักสูตรเก่าเนี่ยมานานพอสมควรแล้ว ซึ่งมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แล้วก็ สิ่งต่างๆที่ทาง AFC เขากำหนดมาอะไรเงี้ยครับ ก็จะมาปรับแก้กันว่าทำให้มันดีที่สุดสำหรับการพัฒนาฟุตบอลบ้านเราด้วยนะครับ ซึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือ มันมี คำอยู่ 4 คำที่ได้นำมาใช้ในคอร์สนี้นะครับ ซึ่งตอนแรกเราก็งงๆกันพอสมควร แต่พอได้เรียนรู้มากขึ้น ก็ทำให้เราเข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็คิดว่ามันเป็นประโยชน์ ด้วยเหมือนกัน ก็คือจะมีคำว่า cognitive จะมีคำว่า guide มีคำว่า apply แล้วก็ transfer ซึ่งตรงนี้ถ้า คนที่เคยอบรมมาแล้วก็อาจจะดูงงๆหน่อยว่ามันคือคำอะไรนะครับ ส่วนสำหรับคนที่กำลังจะอบรมในรุ่นใหม่ต่อไปเนี่ยเขาก็ต้องปรับใช้คำนี้แล้ว ถ้าเป็นคนอบรมเมื่อก่อนที่ผ่านการอบรม C License มาแล้วเนี่ย เราจะใช้คำอยู่ 3 คำ ที่ใช้กันบ่อยๆ มากๆนะครับ ที่เป็นกระบวนการของการโค้ชนะครับ กระบวนการของ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นแบบฝึกของการทำแบบฝึกในแต่ละวันนะครับ ก็จะเริ่มต้นจาก เทคนิค skill small size ซึ่งเทคนิคโอเคมันก็จะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นนะครับ ที่ยังไม่มีคู่ต่อสู้แล้วก็เป็น basic พื้นฐานในการทำซ้ำๆ แล้วก็จะเป็น skill ก็จะมีคู่ต่อสู้เข้ามาเกี่ยวข้อง ตรงนี้ก็จะเพิ่มทักษะ การตัดสินใจเข้าไปด้วย แล้วก็จะเป็น small size ก็จะเป็นเกมเสมือนจริง อันนี้คือในรูปแบบเก่าที่ เราได้ เรียนรู้แล้วก็ได้สอนกันไปนะครับสำหรับคนที่เคยผ่านตรงนั้นมาแล้ว แต่สำหรับแบบใหม่ มันก็มี 4 คำที่ผมบอกตะกี้นี้ เริ่มต้นจาก cognitive cognitive คืออะไร cognitive เนี่ยมันจะไปใช้อยู่ในช่วงของการวอร์ม ผู้เล่นนะครับ ว่าเราจะมีการวอร์มยังไงให้ผู้เล่นเนี่ย มีการตัดสินใจเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็สัมพันธ์กับหัวข้อที่จะ ไปสอนในวันนั้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเมื่อก่อนการวอร์มอาจจะไม่ได้มีการตัดสินใจหรือไม่ได้มีการรับรู้เข้าไปเกี่ยวข้อง คือวอร์มแบบปกติวอร์มแบบอาจจะตัวเปล่าบ้างขับบอลบ้างแต่ก็ยังไม่ได้เพิ่มการรับรู้อะไรไปมากมาย แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะให้ เด็กๆเนี่ยได้มีการ รับรู้หรือตัดสินใจตั้งแต่การวอร์มเลยนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ถ้าเราสังเกตดูเมื่อก่อนในการที่เราทำซึ่งมันเป็นกระบวนการศึกษาบ้านเรากันในการที่จะ ทำอะไรซ้ำๆแบบเดิม แต่มันขาดความคิดสร้างสรรค์ อันนี้คือสิ่งสำคัญ แต่คราวนี้พอมันมีการตัดสินใจหรือมี การที่จะต้องเลือกบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาก็จะเกิดความคิดสร้างสรรค์ตรงนั้นเข้าไปด้วยนะครับ รวมถึงตัวโค้ชเองนะครับ เพราะว่าผมก็ลองดูแล้วเหมือนกันว่าพอเวลาเราต้องมาดีไซน์การฝึกซ้อมเนี่ย เราก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะดีไซน์การฝึกซ้อมยังไงให้มันมีคำว่า cognitive หรือการตัดสินใจเข้าไปเกี่ยวข้อง แล้วก็ให้มันสัมพันธ์กับหัวข้อที่เราเตรียมมาด้วยตรงนั้น อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องสนุกนะสำหรับผมผมว่าเป็นเรื่องสนุกเหมือนกันในการที่จะ challenge ตัวเองว่าเราจะออกแบบการฝึกซ้อมยังไงให้มันดูค่อนข้างที่จะมีการตัดสินใจมีการรับรู้เข้าไปตรงนั้นด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าเป็น G License เนี่ยก็ใช้คำว่า perception นะตอนที่มาใหม่ๆ เราก็งงคำนี้เหมือนกันนะ perception แต่พอทำไปบ่อยๆ ก็เริ่มที่จะชินแล้วก็เห็นประโยชน์ของมัน เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้า <coughs> เป็นในอดีตที่ผ่านมาเองกับตัวเองนะครับ เราก็จะเป็นการฝึกซ้อมที่ซ้ำๆแล้วก็โดนบังคับตลอดเวลาว่าต้องนี่ต้องนั่นต้องนู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้การเรียนมันคือการที่ให้เด็กๆได้มีการตัดสินใจตั้งแต่แรกด้วยตัวเขาเองเรียนรู้ผ่านเกม ในทุกๆเกมที่เราได้ดีไซน์มันลงไป ก็ทำให้เขามี ศิลปะหรือมี การตัดสินใจที่ฉับไวแล้วก็ถูกต้องในทุกๆสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับ ถ้าเรายกตัวอย่างถ้าเมื่อก่อน เราเปรียบเทียบในการเขียนภาษาไทยก็ได้ ถ้าเมื่อก่อนที่เราได้ถูกเรียนก็คือเขียนกอไก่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 ซ้ำๆอยู่งั้นอ่ะเหมือนคัดลายมือครับ มันก็ไม่ได้มี knowledge อย่างอื่น แต่ถ้าเป็น ต่างประเทศเราคงไม่ได้บอกประเทศเขาอะไรกว่านะเราคงไม่ได้มาบูลลี่กัน แต่ถ้าพูดถึงต่างประเทศเนี่ยที่เขาทำที่ผมเคยเห็นก็คือ กอไก่เหมือนกัน แต่กอไก่ของเขาอาจจะให้วาดรูปไก่ไปด้วย เหมือนกับในภาษาอังกฤษ อาจจะเป็นตัว A คุณอาจจะวาดรูปอะไรตามตรงนั้นไป ซึ่งมันก็ทำให้เขามีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีดีไซน์เพิ่มเติมไหม อันนี้ก็จะเอามา apply เข้ากับฟุตบอล มันก็จะเป็นใน way เดียวกันว่าถ้าคุณทำเรื่อง passing เนี่ย คุณจะ passing ยังไงจากเมื่อก่อนที่ต้องจับคู่ pass แล้วก็ยืนกันเฉยๆ ทำยังไงให้มันมีการรับรู้สถานการณ์รอบข้างไปด้วย ตั้งแต่การวอร์มเลยนะครับ อันนี้ cognitive จะไปอยู่ในการวอร์ม อันนี้ก็คือสิ่งสำคัญที่มันเกิดขึ้น คุณจะวอร์มยังไงให้มี cognitive ให้มีการรับรู้แล้วก็ส่งลิงก์ไปที่ topic ในแต่ละวันที่คุณได้ตรงนั้นที่คุณเตรียมไว้นะครับ คราวนี้มาสู่ในขั้นไกด์ ในขั้นไกด์ก็จะเป็น ผสมผสาน cognitive เข้าไปด้วยตรงนั้น เพราะว่าในขั้นไกด์เนี่ยมันจะเป็น ขั้นที่เสมือนกับ เทคนิคในช่วงคราวก่อนที่เราได้เรียนรู้กันไป เทคนิคก็คือพื้นฐานถูกไหมครับ การแปลพื้นฐานปกติ เราก็จะ เอา cognitive เข้ามาเกี่ยวข้องคือแปล ฟุตบอลเหมือนกัน ส่งฟุตบอลเหมือนกัน แต่มีการเคลื่อนไหวมากขึ้น มีอุปสรรคมากขึ้น แต่ยังไม่มีคู่ต่อสู้ สร้างการรับรู้มากขึ้น ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่จะทำให้เด็กมีความคิด โดยที่ ผ่านการฝึกซ้อมไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ใช่ยืนเฉยๆแล้วก็แปลเหมือนเมื่อก่อนคราวนี้มันก็ต้องเคลื่อนไหว มันก็ต้องมีสิ่งกีดขวาง มันก็ต้องมีการรับรู้รอบสถานการณ์รอบด้านว่าจะสมควรที่จะ first touch ไปไหน แปไปที่ไหน แล้วทำอะไรต่อ อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือสิ่งที่ผสมผสาน ซึ่งมันทำให้การฝึกซ้อมเนี่ย มันย่นระยะการเรียนรู้ไปได้นะผมสำหรับผมได้แบบนั้น เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องมาค่อยสอนทีละ step มันสามารถสอนอยู่ใน section เดียวได้เลยในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็ทำให้เด็กสนุกไปด้วยนะ ไม่ได้จำเจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันที่มันได้จากการเรียนในคอร์ส FEC ครั้งนี้นะครับ ก็คือสรุปเรื่องของไกด์ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคบวกการรับรู้สถานการณ์รอบข้างไปด้วย อันนี้ก็คือสิ่งที่มัน ใกล้เคียงกันแล้วก็เอานำมาผสมผสานกันจะได้ไม่งงกันมากนะครับ คราวนี้มาเป็นขั้น apply ชื่อมันก็ดู ไม่คุ้นนะ แต่สุดท้ายแล้วพอเอาเข้าจริงๆ มันก็คือการทำ skill นั่นแหละครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของคู่ต่อสู้เข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็เป็นการทำ skill อย่างหนึ่ง ในขั้น skill นะครับ ก็เริ่มที่จะมีการรับรู้จากขั้นไกด์มาแล้วนะคราวนี้ก็ใส่คู่ต่อสู้เข้ามาเพื่อเพิ่มความยาก แล้วก็สร้างความกดดันให้กับผู้เล่น แล้วก็สอนให้เขา เล่นภายใต้ความกดดัน นะครับ อันนี้ก็จะสอนยังไง จะใช้วิธีการสอนยังไง หรือจะแนะนำเขายังไงนะครับมันก็จะมีเรื่องของผมยกตัวอย่างแล้วกันเรื่องของการส่งบอล คราวนี้พอมีคู่ต่อสู้เนี่ยมันก็ต้องดูแล้วว่าคุณจะส่งที่ไหน มีการตัดสินใจเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วว่าจะส่งที่ตัวหรือจะส่งที่ว่าง จะส่งน้ำหนักแรงหรือเบาขึ้นอยู่กับระยะทางที่มันเกิดขึ้นในเกมจริงที่มีคู่ต่อสู้ตรงนั้นด้วยนะครับ จะส่งหรือไม่ส่ง เพราะถ้ามีคู่ต่อสู้ขวางอยู่ มันก็ไม่สมควรจะส่ง ก็ต้องสมควรทำอีกอย่างหนึ่งหรือไปเลือก choice ส่งอีกที่หนึ่งตรงนั้นต่างหาก ตรงนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่มันสามารถ เอาไปประยุกต์ได้นะครับ คราวนี้พอ เราผ่านช่วง skill ไปแล้วหรือ ช่วง apply ไปแล้วนะครับ <coughs> เป็นคำใหม่นะผมอยากจะใช้คำใหม่ๆ เพราะจะได้คนที่ยังไม่อบรมมันจะได้เข้าใจไปด้วยแล้วก็ได้ซึมซับตรงนี้ไปในตัวเลย พอผ่านช่วง apply ไปแล้วเนี่ย ซึ่งอย่างที่ผมบอกนะมันก็เป็นคำแค่ ล้อกันมานะปรับเปลี่ยนแค่คำส่วนวิธีการก็อาจจะยังคงเดิมเพิ่มเรื่อง cognitive พอผ่าน apply ไปแล้วก็จะเข้าไปสู่ช่วง transfer ซึ่ง transfer เนี่ยดูชื่อมันแปลกๆนะแต่สุดท้ายถ้าเรามองภาพก็คือเป็นเรื่องของ small size game มันก็คือการเล่นเสมือนเกมจริง เสมือนเกมจริงในที่นี้ก็คือ เป็นสนามที่ไม่ใช่ 11 คนนะ เพราะใน C License เนี่ยประมาณสัก 12-14 คนในการที่จะเล่นตรงนั้น พอมันเสมือนเกมจริงก็จะมีเรื่องกติกาเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของ goalkeeper เข้ามาเกี่ยวข้อง เพื่อให้มี direction ในการบุกที่ชัดเจน แล้วก็เล่นเกมจริง โดยจะเอาหัวข้อที่ เราได้ในวันนั้นเนี่ยไป สอนอยู่ใน small size game อันนี้ก็คือ สี่ข้อที่ได้นะครับจากการอบรม FEC ครั้งนี้แต่key ของมันก็คือการ คีย์ของมันก็คือการที่นำเรื่องของ cognitive เข้ามาผสมผสาน การตัดสินใจการรับรู้ต่างๆ ที่เอาเข้ามาผสมผสานที่ทำให้เด็กสามารถที่จะคิด แล้วก็วิเคราะห์แยกแยะในสถานการณ์เกมที่มันเกิดขึ้นจริง ตรงนี้คือสิ่งที่ได้จากคอร์สนี้ ก็หวังว่าคนที่จะเข้าไปเรียน C License ในอนาคตเนี่ยจะปรับตัวเข้ากับเรื่องนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยเด็กจะมีจินตนาการ แล้วก็มีการรับรู้ที่ตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว อันนี้สิ่งที่ผมคิดว่าผมโอเคกับตรงนี้มากๆ ในการที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในการที่จะไปสอนในเรื่องนี้ มันเหมือนกับการเปลี่ยนบางอย่างเพื่อให้ได้อีกบางอย่าง แล้วก็น่าจะเป็นอย่างที่ดีด้วยนะครับ ก็ลองดูครับ แล้วก็นี่ก็คือสิ่งที่ <coughs> เอามาเล่าให้ฟังนะ <coughs> ขอโทษที แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวถ้ามีเรื่องอื่นที่น่าสนใจกว่านี้ เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ในคอร์สถัดไปหรือใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นในระหว่างทางที่ไปเจออะไรมาก็จะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีคลิปหน้า ดีครับ